เขมรรับไม่ได้หลังเพจข่าว cam news center ของเขมรได้เอาภาพนครวัดอังกอร์ไปดัดแปลงด้วย AI ใส่หลังคาแบบทรงไทยเข้ามา หลังจากนั้นก็เอาไปโพสต์นะครับ โดยบอกว่านี่คือนครวัดที่สวยงามของเรา โอ้โห ชาวเขมรนี่ด่าเดือดเข้ามาใหญ่เลยบอกว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณเอารูปนครวัดอันศักดิ์สิทธิ์ของเราไปแปลงภาพด้วย AI ได้ยังไง มันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ original สิ่งนี้ไม่ใช่เขมร โอ้โห นี่กลายเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นว่าชาวเขมรมีความตื่นรู้อย่างแท้จริง เขาก็พอจะมีความคิดอยู่นี่หว่า ก็ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเขาชอบเคลมกันจังเลย บอกว่าจะระดมกันรายงานเพจนะ ถ้าไม่ลบออกพอโพสต์ภาพนี้ลงไปผมดูครั้งแรกว่ะก็สวยดีนะ สวยดียอมรับเลยที่ดูครั้งแรกคือมันสวยดี แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นก็คือคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา ปกติแล้วเวลาที่คนเขมรเนี่ยเขาเอารูปอะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะมีการดัดแปลงแก้ไขเกี่ยวกับ ของประเทศไทยเนี่ยเอาไปผสมรวมกันไปยำกับของเขมรดั้งเดิมเนี่ยเขมรส่วนใหญ่จะเชื่อแล้วก็ชื่นชอบในสิ่งเหล่านั้นนะครับและรูปโพสต์ของโพสต์นี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คงไม่ต่างจากเดิมหรอมั้งคนเขมรก็คงคอมเมนต์อะไรเหมือนเดิมก็คงจะมาชื่นชมว่าเอ้ยสวยจังเลยประเทศไทยต้องอับอายคนไทยคัดลอกเขมรแต่เหลือเชื่อผมเข้าไปดูครั้งนี้เหลือเชื่อมากเลยคนเขมรไม่เห็นด้วยกับการเอานครวัดนครธมไปตัดต่อด้วย AI เพื่อให้มีหลังคาแบบไทยอ้าว คราวนี้เขมรแลดูเป็นผู้รู้ขึ้นมานิดนึงนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพวกเขามี คอมเมนต์กันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ก่อนโพสต์ชี้แจงด้วยว่าภาพนี้มีต้นกำเนิดมาจาก AI จะได้ไม่สับสนสำหรับคนที่เดินทางไปเพื่อเยี่ยมชมท่องเที่ยวสถานที่จริงและพวกเขาจะคิดว่าทำไมมันไม่เหมือนกับรูปภาพ ความคิดเห็นถัดไปหยุดใช้ AI ออกแบบอังกอร์วัดแบบนี้มาโพสต์เถอะมันผิดต้นฉบับผิดไปหมดเลยทำให้เกิดความสับสนมาก ความคิดเห็นถัดไปเฮ้ยนี่มันคือรูป AI ความคิดเห็นถัดไป พวกเรามารายงานเพจนี้กันเถอะที่อย่างนี้คนเขมรชวนกันมารายงานเพราะว่าเขาเอารูป นครวัดมาดัดแปลงให้มันดูสวยงามขึ้นแต่มันใส่ความเป็นไทยเข้าไปเฮ้ยแบบนี้ชวนกันมารายงานได้เหรอที่อะไรที่เป็นข่าวปลอมที่อยากได้ของไทยจริงๆกลับมาทำตรงกันข้ามที่ไม่ใช่อันนี้โอ้โหอันนี้ยอมรับเลยว่าแปลกใจโคตรๆนะครับ ความคิดเห็นถัดไป น่าจะเขียนชัดๆว่ามันเป็น AI คนจะได้ไม่งง ความคิดเห็นถัดไป ทำไมถึงตีพิมพ์สิ่งนี้ที่มันแตกต่างจากความเป็นจริง ความคิดเห็นตัดไป ภูมิใจในชนชาติเขมร ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขมรแต่งรูปเก่งไม่แพ้ฝรั่งเลย เดี๋ยวพี่ครับผมอยากจะบอกว่าไอ้รูปนี้มันไม่ต้องแต่งแค่คีย์คำว่านครวัดบวกกับหลังคาทรงไทยเข้าไปเนี่ย AI มันก็ create รูปมาให้แล้วพี่ไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านั้นนะครับอย่าไปคิดว่าเขาทำรูปนี้มาแล้วเขาจะเก่งไม่แพ้ฝรั่ง อันนี้ไม่ได้ทำ AI ทำให้ทั้งหมดเลยความคิดเห็นถัดไปครับอังกอร์วัดคือความภูมิใจของชาติเรา ความคิดเห็นถัดไปน่าทึ่งจริงๆกัมพูชาที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นถัดไปถ้าจะทำอะไรก็ควรพิสูจน์ว่าเป็นภาพจริงหรือภาพวาดครับพี่นี่มันยุคดิจิทัลแล้ว ความคิดเห็นถัดไปมีชาวเขมรเข้ามาด่าต่อนะครับเพจโง่ๆอยู่เสียมเรียบไม่เคยเห็นนครวัดอังกอร์แบบนี้เลยเอารูปจาก AI มาสร้างความเข้าใจผิดเป็นมลพิษอีกครั้งแล้ว แสดงว่ามีคนโพสต์รูปแบบนี้เกี่ยวกับนครวัดหลายรอบแล้วนะสงสัยชาวเขมรเขาคงจะไม่ชอบเป็นจริงๆว่ะอันเนี้ยถึงจะเรียกว่าตื่นรู้ของจริงนะครับชาวเขมรแบบนี้แหละมันคือการตื่นรู้รู้ว่าอะไรคือเขมรแท้ๆอะไรไม่ใช่เขมรแท้ๆแบบนี้มันถึงแยกแยะได้หน่อยต่อให้ปราสาทเนี่ยจะเป็นปราสาทที่ต้นกำเนิดของตระกูลเขมรไม่ได้สร้างมาก็ตามนะต้นกำเนิดที่สร้างมาก็คือชาวอินเดียที่เขาอพยพเดินทางเข้ามาทำมาค้าขายแล้วก็เขาแต่งงานกับชนพื้นเมืองจนสุดท้ายเขาก็กลายกลมกลืนไปด้วยกันกับชาวพื้นเมืองนะครับถึงแม้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่บรรพบุรุษของเขมรก็จริงแต่ว่าเขมรถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นแรงงาน ในการก่อสร้างสิ่งนี้นะครับในสมัยก่อนเพราะฉะนั้น เขมรสามารถอ้างได้ว่านี่คือความภาคภูมิใจของเขา แบบนี้หน่อยค่อยสมกับคำว่าตื่นรู้ ไม่ใช่เอะก็เคลมประเทศไทยอย่างเดียวแบบนั้นไม่ work ไม่ดีไม่ดีนะครับ ต้องเขมรเนี่ยต้องรู้จักฉลาดแบบนี้อนาคตถึงจะสดใส ความคิดเห็นถัดไป นี่คือรูป AI ต่างจากนครวัดอังกอร์ที่แท้จริงโปรดลบออกเดี๋ยวคนอื่นจะมาวิจารณ์ ความคิดเห็นถัดไปโพสอะไรจริงบ้างพระเจ้าเขาเสียสละแรงกายแรงใจแต่มึงมาโพสรูปปลอมจาก AI เนี่ยนะ เขมรด่าแรงเขมรด่าเขมรด้วยกันอย่างรุนแรงไอ้แบบนี้ไอ้คนที่มันอุตส่าห์เอารูปไป create ใน AI เดี๋ยวมันก็เสียใจหรอกไม่เอาไม่เอาไม่ดีคนในชาติเดียวกันอย่าด่ากันเลยนะครับ ความคิดเห็นถัดไป มารายงานเพจนี้กันก่อนทำไมถึงลงรูปปลอมๆต่างจากเวอร์ชั่นของจริง ความคิดเห็นถัดไปโปรดทราบว่าภาพข้างต้นสร้างด้วย AI ได้โปรดบอกต่อด้วยความสัตย์จริงเจ้าของเพจกรุณาโพสต์แบบนั้นด้วยไม่ใช่สร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนคนทั่วไป คอมเมนต์ถัดไปนะครับรูปนี้เหมือนของจริงมาก มันก็เหมือนสิครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ AI ไม่ว่าจะ create รูปหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหเนียนเนียนเนียนแบบโดยที่ 2-3 คลิกแค่นั้นเองใส่ข้อมูลใส่อะไรอะไรลงไปเนี่ยได้รูปเหมือนจริงมากยังกับไปถ่ายกับมือ ความคิดเห็นถัดไปรูปภาพนี้ไม่ใช่เขมรแต่งภาพและโพสต์ไม่ละอายบ้างเหรอ <laughs> โอ้โห เนี่ยทำไมชาวเขมรเขาไม่ทำแบบนี้กันตั้งแต่แรก รู้ว่าอะไรคือของตนรู้ว่าอะไรคือของคนอื่นคุณควรจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับ เอาละต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ คอมเมนต์ในเฟซมันแบบ refresh รัวๆๆเลยเนื่องจากว่าชาวเขมรเขามาคอมเมนต์กันต่อกันเยอะมากเลยสงสัยจะเป็นกระแสในเขมรนะเนี่ยว่าเฮ้ยพวกมึงอย่ามาทำอะไรอย่างนี้มันปลอมนะครับอันเนี้ยเป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะ เขาเขียนไว้ว่าไม่ลงรูปจริงแต่ลงรูปปลอมตั้งใจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อทำลายผลงานที่แท้จริงของชาวเขมร คอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยเอาจริงผมไปดูคอมเมนต์หลายชาวเขมรหลายคนเนี่ยเขาเดือดดาลมากเลยนะทำไมต้องเอารูปนครวัดอันยิ่งใหญ่ของเขาไปผสมกลมกลืนกับวัฒนธรรมอื่นมันสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเอง เขมรรับไม่ได้นะครับแบบนี้เขมรรับไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าของโพสต์ลบออกผมมองว่าไอ้สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีดีมากเลยหวังว่าชาวเขมรเนี่ยต่อไปจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องกับทุกสิ่งทุกอย่างนะของเขมรไม่ใช่แค่รู้แค่นครวัดแค่นั้นเองไม่ใช่รู้แค่นั้นนะเอาให้รู้ให้มันของแท้จริงๆต่อไปจะได้ไปเคลมคนอื่นมั่วซั่ว เอาสุดท้ายนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เขมรรับไม่ได้หลังเพจข่าว cam news center ของเขมรได้เอาภาพนครวัดอังกอร์ไป ดัดแปลงด้วย AI ใส่หลังคาแบบทรงไทยเข้ามาหลังจากนั้นก็เอาไปโพสต์นะครับโดยบอกว่านี่คือนครวัดที่สวยงามของเราโอ้โหชาวเขมรนี่ด่าเดือดเข้ามาใหญ่เลยบอกว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณ เอารูปนครวัดอันศักดิ์สิทธิ์ของเราไปแปลงภาพด้วย AI ได้ยังไงมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ original สิ่งนี้ไม่ใช่เขมรโอ้โห นี่กลายเป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเห็นว่า ชาวเขมรมีความตื่นรู้อย่างแท้จริง เขาก็พอจะมีความคิดอยู่นี่หว่าก็ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเขาชอบเคลมกันจังเลยจริงไหม เขาก็รู้นะว่าสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่เขมรแท้ดั้งเดิมมันไม่ใช่สิ่งที่บรรพบุรุษ ที่มาจากอินเดียมาสร้างแบบดั้งเดิมมันเป็นการดัดแปลงไปแล้ว อย่ามาทำโอ้โหเข้ามาจ้วงยับเพจใหญ่เลย บอกว่า จะระดมกันรายงานเพจนะถ้าไม่ลบออกเดี๋ยวเขามีความคิดเห็นกันยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับ
My brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.